สวัสดีครับ มื้อนี้เชษฐาฟาร์มพามาเบิ่งหมูครับ กับเรื่องอาหารหมูครับ เห็นเพื่อนๆ FC ถามเข้ามาครับว่า อาหารหมู ผสมอาหารหมูอะไรเนี่ยครับ ครับ มันจั่งอ้วนครับ โตอ้วน มื้อนี้จับหมูครับ เดี๋ยวจับหมูก็จะได้ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ไซส์ก็ประมาณ 7-8 โลนี่ครับพี่น้อง สำหรับอาหารหมูที่เฮาให้กินนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ เส้นเล็กครับ เป็นเส้นเล็กนี่ครับ ถุงละ 60 บาทครับ ซื้อตามโรงหมี่ครับ โรงหมี่บุรีรัมย์เฮาครับ เส้นเล็กแบบสวยๆ งามๆ ครับ เส้นงามๆ เลยครับ เขาตัดนะครับ ตัดเป็นเศษมันนะครับ ใส่ถุงขาย แล้วเขาก็เอามาใส่กับผักบุ้งครับ เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งนี่เขาก็จะมาต้มครับ เอามาต้ม มื้อนี้หมูสับรอบสองครับ มื้อหนึ่งเขาจะต้มสองรอบครับ ตอนเช้ากับตอนเย็น หม้อแรกเขากำลังต้มครับ เขาก็จะมีเส้น มีผักบุ้งครับ แล้วก็มีเครื่องบดครับ เครื่องบดสับ เครื่องบดสับเฮาครับ เฮาก็ อุ้ย หลงแม่ อันนี้ก็จะเป็นฟืนเฮาครับ เฮาตัดมาเตรียมไว้ อุ้ย หลง หลงหมู หลงหมู หลงแม่ครับ ไปล่ะ ไปแล้ว หลงแม่ครับ <laughs> เนี่ยเขาก็จะปล่อยครับ ปล่อยให้เขาหากินครับ ตอนเขาน้อยๆ เนาะ ก็จะปล่อยไปเลย เดี๋ยวแต่เขาจะไปหากินทางใดก็ปล่อยไปเลยครับ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาของเขาเองครับ เก่งครับ ถึงเวลาเราก็จะมาเอาอาหารให้กินครับ หลักๆ อาหารเราก็จะเป็นเส้นครับ ที่เป็นหลักๆ เลย เส้น เอฟซีที่ทักถามมาก็ บางเทื่อตอบไปอาจจะบ่เข้าใจเนาะครับ นี่ครับ ถุงละ 60 บาท โลละ 6 บาทครับ ถุงหนึ่ง 10 โล ถุงหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ เทออกแล้ว ถุงเดียว เพราะว่าเขาอัดกัน ถุงหนึ่งก็หนักเติบครับ หนัก 10 โลนะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกแป้งพวกหยังครับ เขากินเขาจะอ้วน อ้วนเร็วครับ อันนี้อยู่แค่บ่หย่านมเลยครับ เห็นบ่ กินนมอยู่ คุมกินนม เพิ่งจะ แม่เขาจะไล่ครับ เพิ่งจะหย่านมนะครับ มา โตใหญ่แล้วยังกินนมแม่อยู่ครับ <laughs> ส่วนมากอะผักบุ้งครับ แต่หญ้าเราก็ขึ้นบ่ทันนะครับ เพราะว่ามีแม่หนึ่งเขาออกมาเฮ็ดรังอยู่นี่ครับ เขาไปทำรังอยู่ตรงนั้นมานี่ หญ้าบ่เกิดเลยครับ ครับ เป็นหญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอลครับ อาหารเสริม อ้วนๆ ครับ มื้อนี้ก็จับแล้วครับ มื้อนี้ จับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่าจะเอาไปหมดบ่ จะเหลือจักโตครับ ต้องรอลุ้นครับ พ่อค้าว่าเอา 6 ถึง 7 โลครับ ราคาก็ 700 ครับ โลละ 100 ครับ 6 โลก็ให้ 700 คือเก่าครับ เพราะว่าเขากำหนดมา 6 ถึง 7 โลครับ หลักๆ ก็เป็นอาหารก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง 10 ถุง 600 ครับ ซื้อมา 10 ถุงนี่ก็ได้หลายมื้ออยู่ครับ เพราะว่าเราจะเอามาคะกันกับผักบุ้งครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เชษฐา ฟาร์มอำเภอคูเมืองเลยนะครับ สวัสดีครับ